สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ กับผมพันเอกรัชตะเท้าคำลือจิตอาสา เก้าศูนย์สี่ รหัส หนึ่ง หก ก ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ครับ
ดิฉันจ่าสิบโทหญิงพรนิภาหิรันพลา จิตอาสา เก้าศูนย์สี่ รหัส หนึ่งหกขศูนย์ศูนย์เจ็ด ค่ะ วันนี้เรามาทำกิจกรรมอะไรกันคะ
วันนี้เราสองคนนะครับมาทำกิจกรรมบริจาคโลหิตนะครับในโครงการ เจ็ดสิบแสนซีซี นะครับเพื่อเฉลิมพระเกียรติ
ค่ะ
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะครับณสถานที่แห่งนี้ธนาคารกรุงเทพสาขาหัวหินครับ
ค่ะ โอเค ถ้าอย่างนั้นเราไปกันเลย ค่ะ และตอนนี้เราอยู่กับน้องๆทหารกองประจำการโรงเรียนนายสิบทหารบกของเรา จะไปร่วมบริจาคโลหิต เจ็ดสิบแสนซีซี เฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ที่ธนาคารกรุงเทพสาขาหัวหินค่ะ เราอาสากันมาเองเลยใช่ไหม โอเค มุ่งมั่นตั้งใจไปกันเลยเราจิตอาสา บริจาคโลหิต เจ็ดสิบแสนซีซี เฮ้
เป็นแหล่งที่มีทั้งเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มีทั้งชาวต่างชาติคนไทยนะคะ โอเคค่ะขอเสียงปรบมือ ขอเชิญผู้บริหารค่ะเชิญค่ะ
เดี๋ยวอัด อัด ได้เลยโค้ชอัพจิตอาสาแล้วก็เห็นภาพ ยิ้มสู้เข็มไปเลยค่ะ
คร
สวัสดีครับ สัวัสดีครับสวัสดีครับ
บ ครับ ครับกับผมพันเอกรัชตะเท้าคำลือครับจิตอาสา เก้าศูนย์สี่ รหัสหนึ่ง
ครับ
หก ก ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ครับ
ครับ
ขออนุญาตเรียนสอบถามท่านนายอำเภอหัวหินครับภารกิจที่ท่านมาในวันนี้ครับ
ครับ
ครับ
ผมประสูติหอมบันเทิงครับนายอำเภอหัวหินนะครับ วันนี้นะครับเรามาร่วมกับธนาคาร กับ กับกับธนาคารกรุงเทพนะครับ จัดโครงการ เจ็ดสิบแสน อาร์ ซี ซี รับบริจาคโลหิต นะครับ ซึ่งกิจกรรมนี้เนี่ยทาง แบงก์เองเนี่ยครับได้กำหนดจัดพร้อมกันทั่วประเทศนะครับ
ครับ
แล้วก็ ของ อำเภอของอำเภอหัวหินแห่งนี้เนี่ยครับเป็นเป็นการจัดรวมในนามของภาคนะครับก็เชิญชวนพี่น้องทุกคนมา ร่วมร่วมบริจาคโลหิตเฉลิมพระเกียรติกรมสมเด็จพระเทพนะครับ ก็ถือว่าครั้งนี้เนี่ยเรามาทำบุญร่วมกันเพราะว่าการบริจาคโลหิตเนี่ยก็ถือว่าเป็นการทำบุญใหญ่อีกครั้งหนึ่งเพื่อต่อชีวิตคนให้ชีวิตคนได้มีชีวิตที่ยืนยาวต่อไป
ครับครับครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับท่านครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ ผมขอแนะนำตัวนะครับกับผมพันเอกรัชตะเท้าคำลือครับจิตอาสาเก้าศูนย์สี่รหัสหนึ่งหกกศูนย์ศูนย์หนึ่งครับในวันนี้กับผมขออนุญาตเรียนสอบถามท่านรองประธานหอการค้าจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับว่าภารกิจที่ท่านมาในวันนี้เป็นอย่างไรบ้างครับ
ครับผม ในนามของหอการค้าจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ ผมก็ มาได้เกียรตินะครับ ได้รับเชิญมามาร่วมนะครับ เป็นเกียรติในพิธีทรงเกียรตินี้ด้วยนะครับ เพราะว่าเราก็อยากจะเป็นส่วนหนึ่ง ของกิจกรรมดีๆนะครับ เป็นพันธมิตรกับธนาคารกรุงเทพเนี่ยมาตลอดเลยนะครับ แล้วโดยส่วนตัวเนี่ยก็เป็นผู้บริจาคโลหิตอยู่เป็นประจำอยู่แล้ว
ครับ
นะครับวันนี้ก็เลยขอโอกาสว่าเออถ้าเป็นไปได้เนี่ย
ค่ะ
มาบริจาคด้วยอีกสักคนหนึ่งนะครับทำให้งานรู้สึก รู้สึกปลื้มมากขึ้นนะครับ ก็รู้สึกพิเศษเป็นพิเศษเลยครับวันนี้
ครับครับ
ค่ะ
ครับ
โอเคค่ะ
ครับขอบคุณมากครับท่านครับ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะนะคะจิตอาสาเก้าศูนย์สี่นะคะ วันนี้ขออนุญาตสัมภาษณ์ท่านสักนิดหนึ่งค่ะ ท่านมาจากหน่วยงานไหนยังไง แล้วก็ได้นำกำลังพลมาร่วมกิจกรรมจิตอาสาอะไรกับเราวันนี้บ้างคะ
ครับผมพันตำรวจโทวรสกรุงกาญจนาครับเป็นรองผู้กำกับป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรหัวหินครับ
ค่ะ
วันนี้ที่มีการรับบริจาคเลือดที่ธนาคารกรุงเทพครับ
ค่ะ
ทางสวหัวหินเนี่ยก็จัดกำลังมาสิบคนดูแลความสะดวกเรื่องการจราจรครับแล้วก็ร่วมบริจาคเลือดด้านในด้วยครับ
อ๋อโอเคเลยนะคะ เป็นกิจกรรมจิตอาสาที่เกี่ยวกับการบริจาคโลหิต เจ็ดสิบแสนซีซีนะที่ธนาคารกรุงเทพสาขาหัวหินสำหรับภารกิจนี้ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ สวัสดีค่ะ
ไม่ใช่ เออ ต้องมีครั้งที่สาม
วันนี้กับกิจกรรมบริจาคโลหิต โอ้โห เห็นว่ามาแบบว่าเป็นประชาชนจิตอาสาเนาะ ขออนุญาตสัมภาษณ์นิดนึงนะคะว่ามาบริจาคครั้งที่เท่าไหร่แล้วคะ
ครั้งที่สองแล้วครับ
ครั้งที่สองแล้วรู้สึกยังไงบ้างคะ ครั้งแรกและครั้งที่สอง
แรกๆตัวต่อต่อยแต่นี่ตะขาบกัดครับ
นั่นคือความรู้สึกที่เปรียบเทียบได้
ใช่ครับ
ทราบข่าวเกี่ยวกับกิจกรรม เจ็ดสิบแสนซีซี ได้จากที่ไหนคะ
อ๋อครอบครัวชวนมาครับ
อ๋อ ครอบครัวชวนมา ทางบ้านชวนมา
ครับ
ก็เลยมากับทางบ้านด้วยแสดงว่าวันนี้ไม่ได้มาคนเดียว
ใช่ครับ ใช่ครับ
โอเค ขอขอบคุณประชาชนจิตอาสาด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
ครับผมพันเอกรัชตะเท้าคำลือนะครับจิตอาสาเก้าศูนย์สี่รหัสหนึ่งหกกศูนย์ศูนย์หนึ่งครับ
ค่ะ ค่ะ
วันนี้เป็นจิตอาสาที่มาจากโรงเรียนสิทธานบกนะครับมาร่วมบริจาคโลหิต
ค่ะ
นะครับตามโครงการเจ็ด สิบ แสนซีซีนะครับเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้านะครับกรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะครับ
สี่สี่ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ซึ่งถือได้ว่าการบริจาคโลหิตครั้งนี้เนี่ยก็ช่วยต่อชีวิตเพื่อนมนุษย์นะครับทั่วไทยนะครับเพราะว่าในพื้นที่
ค่ะ
หัวหินนี้เป็นที่พื้นที่ท่องเที่ยวนะครับก็มีนักท่องเที่ยวมากมายทั้งไทยและต่างชาตินะครับ
ค่ะ อ่า
ก็ได้ว่าการบริจาควันนี้ก็อิ่มบุญและอิ่มใจครับ
ค่ะ เป็นครั้งที่เท่าไหร่พอจำได้ไหมคะ
เอาประมาณมากกว่าสามสิบครั้งนะครับ
โอ้โหสุดยอดมากๆเลยต้องขอขอบคุณนะคะ
ครับ
จิตอาสา สวัสดีครับอ่าวันนี้น้องมาร่วมกิจกรรมบริจาคโลหิตชื่ออะไรบริจาคครั้งที่เท่าไหร่แล้วรู้สึกยังไงบ้างครับ
ครับผมกบลพลทหารสุภกินเทพทิศครับ ก็รู้สึกตื่นเต้นครับครั้งครั้งแรกครับ
ครั้งแรกด้วย
ครับผม
โอ้โห แล้วเป็นยังไงคะที่แบบเข็มจิ้มเข้าไปปุ๊บนี่
ตอนแรกก็คิดว่าจะเจ็บมากกว่านี้ครับก็
อ๋อ ตอนแรกคิดว่าจะเจ็บมากสุดท้ายก็
ครับ ก็เหมือนมดกัดครับ
เหมือนมดกัดชิวๆเลยนะคะ
ครับผม
เรียบร้อยเลยไหนขอดูร่องรอยหน่อยนะคะ นี่แล้วก็ได้รับแจกขนมเรียบร้อยเนาะ
ครับ
โอเค นี่นะคะ ได้รับการบริจาคโลหิตเรียบร้อยเลยกรุ๊ปบีด้วยนะคะโอเค
ครับ
เก่งมากๆเลย ขอบคุณมากเลยนะคะ สวัสดีค่ะ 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 วันนี้นะคะ ขออนุญาตสัมภาษณ์สักนิดหนึ่งกับกิจกรรม จิตอาสาบริจาคโลหิตนะคะ ขออนุญาตสัมภาษณ์ท่านสักนิดหนึ่งค่ะ
ครับผม วันนี้รู้สึกดีมากนะครับ ปกติเนี่ยเป็นคนบริจาคอยู่ทุกๆสามเดือนอยู่แล้ว
โอ
แล้ววันนี้เนี่ยได้รับเกียรติเชิญเข้ามาในร่วมงานนี้เนี่ย
้
ก็เลยมาสอบถามใกล้เคียงครบสามเดือนพอดี ก็เลยถือว่าได้
อืม
double เกียรติ <laughs> ครับผม
จำได้ไหมคะครั้งที่เท่าไหร่แล้วคะ
ครั้งที่สามสิบแล้ว
ว้าว ครั้งที่สามสิบ
ยี่สิบกว่าแล้วประมาณเนี้ยครับ
แต่แตะแหละ
ใช่ครับใช่ครับ
นะคะสุดยอดมากๆเลย ขออนุญาตสัมภาษณ์สักนิดหนึ่งนะคะ
ได้ค่ะ
ค่ะกิจกรรมครั้งนี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ จริงๆ กิจกรรมครั้งนี้นะคะ เป็นกิจกรรมหลักที่ทางศูนย์บริการโลหิตแห่งชาตินะคะ สภากาชาดไทยจัดเป็นกิจกรรมหลักถวายเป็นพระราชกุศลให้กรมสมเด็จพระเทพนะคะ ซึ่งจริงๆ เราเป็นโครงการ เจ็ดสิบ ล้านซีซีทั่วประเทศนะคะ ซึ่งเรานะคะก็ได้รับความสนับสนุนจากธนาคารกรุงเทพเป็นส่วนหนึ่งใน เจ็ดสิบ แสนล้านซีซีนะคะ
โอ้โห สุดยอดมากๆเลย
ก็ก็วันนี้ถือว่าเป็นกิจกรรมที่เป็นภาพรวมทำให้อำเภอหัวหินของเราเชิญชวนผู้บริจาคทุกภาคส่วนนะคะ ร่วมมาบริจาคโลหิตกัน ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีนะคะ เพื่อจะถวายเป็นพระราชกุศลในปีนี้ค่ะ
และก็ยังมีเมนหลักนะคะ ก็คือเจ้าของสถานที่กันเลยทีเดียวว่าเตรียมความพร้อมเกี่ยวกับสถานที่นี้ยังไงขออนุญาตเอ่อทราบชื่อตำแหน่งสักนิดนึงนะคะ แล้วก็การเตรียมความพร้อมกับกิจกรรมในครั้งนี้ค่ะ
ครับผมนิติรุศิริสุจิพัฒน์ก็เป็นผู้จัดการภาคกลางสามที่ดูแลเขตประจวบคีรีขันธ์
ค่ะ
วันนี้เราก็มอบพื้นที่กับท่านเขตลำไผ่
อ่า
สาขาหัวหินเป็นคนดูแล
ค่ะ
ซึ่งอันนี้ก็เป็นโครงการที่ ต้องบอกว่าเป็นสะพานบุญ
ค่ะ
ในในการร่วมจัดในนี้ก็ กับประธานเขต
ค่ะ
นะครับ เป็นคนดำเนินกิจกรรมในครั้งนี้ นะครับก็
อืมนะคะ งั้นประธานเขตชื่ออะไรคะ
ค่ะ
แล้วก็มีการเตรียมความพร้อมเกี่ยวกับสถานที่ในการรองรับประชาชนจิตอาสามากมายที่เข้ามาบริจาคโลหิตกับเรายังไงคะ
ค่ะชื่อรำไพคำวิจารณ์นะคะเป็นประธานเขตของธนาคารกรุงเทพภาคกลางสามซึ่งทางภาคเราเนี่ยมีห้าสิบสาขาแล้วก็ทางหัวหินเป็นตัวแทนของภาคกลางสามที่เตรียมความพร้อมแล้วก็จัดกิจกรรมครั้งนี้ร่วมกับประสานงานกับสภากาชาดไทยนะคะก็รองรับประชาชนแล้วก็พนักงานภาคกลางสามนะคะที่ร่วมร่วมกับบริจาคครั้งนี้ค่ะ
ค่ะ อืมจากบรรยากาศที่เราเห็นก็คือใช้พื้นที่ในธนาคารเลย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะคะ เมื่อกี้เห็นทั้งคนไทยและชาวต่างชาติเขายัง
ค่ะ
ยังใช้บริการบริจาคโลหิต
ค่ะ
แล้วก็ใช้บริการธุรกรรมทางการเงินอีกด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะ
ไม่ตีกันเหรอคะสองกิจกรรมนี้
อ๋อไม่ค่ะก็คือเราจัดวางแผนที่ดีแล้วก็มีเวให้ลูกค้าที่ใช้บริการทางด้านข้างแล้วก็ตรงนี้ก็เป็นส่วนที่ให้บริการประชาชนในการบริจาคโลหิตค่ะ
โอ้โห สุดยอดมาก
ค่ะ
ๆ เลย ต้องขอขอบคุณทุกท่านมาก ๆ เลยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ขออนุญาตแนะนำตัวสักนิดหนึ่งนะคะจ่าสิบโทหญิงพรนิพาหิรันทรานะคะ จิตอาสา เก้าศูนย์สี่ หนึ่งขีดหกขศูนย์ศูนย์เจ็ด ค่ะ หรือครูลำไยโรงเรียนนายสิบทหารบกนั่นเอง วันนี้ขออนุญาตสัมภาษณ์สักนิดหนึ่งนะคะ ขออนุญาตแนะนำตัวและบอกถึงสิ่งที่ประชาชนที่มาร่วมบริจาคโลหิตกับเราได้รับอะไรด้วยค่ะ
ค่ะ ดิฉันนะคะชลดาพรคงชื่นศิลป์ค่ะเป็นประธานเขตนะคะจากคลัสเตอร์ชุมพรระนองค่ะวันนี้นะคะก็ได้ร่วมมาจัดกิจกรรมในวันนี้ด้วยนะคะซึ่งกิจกรรมในวันนี้นะคะเราก็ ที่รู้ๆกันอยู่แล้วนะคะก็เชิญแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะเข้ามาร่วมบริจาคในวันนี้
ค่ะ ค่ะ
หากแขกผู้มีเกียรตินะคะเราเราจัดทั้งหมดนะคะสิบสองจุดทั่วประเทศไทยนะคะซึ่งหนึ่งในนั้นคือที่หัวหินที่นี่นะคะค่ะสำหรับการบริจาคทั้งในปีนี้จะจัดทั้งหมดสามรอบนะคะซึ่งรอบที่หนึ่งนะคะเราก็จะมีถุงผ้าน่ารักน่ารักแบบนี้มอบให้นะคะนี่สีฟ้าแบบนี้เลยค่ะ
อืม อ๋อ โอเค
ค่ะ ค่ะแล้วรอบที่สองนะคะก็จะมีถุงผ้าอีกแบบหนึ่งนะคะเป็นสีแดงนะคะสำหรับผู้ที่มาบริจาคโลหิตรอบที่สองนะคะอ่าส่วนรอบสุดท้ายรอบที่สามนะคะถ้าเกิดท่านใดมาบริจาคโลหิตนะคะจะได้รับสมเด็จพระไพรีพินาศ
อืม ว้าวไพลิพินาศด้วย
นะคะ ใช่ค่ะซึ่งเป็นของที่ระลึกนะคะจากทางธนาคารกรุงเทพนะคะมอบให้กับทุกๆท่านที่เข้ามาร่วมบริจาคโลหิตกับทางเราค่ะ
ก็คือเดินเข้ามา walk in บริจาคที่นี่ทั้งสามรอบเลยไหมคะ
ใช่ค่ะแล้วก็ร่วมสแกนนะคะลงทะเบียนนะคะเราจะมี คิว อาร์ code ลงทะเบียนให้กับท่านผู้เข้าร่วมบริจาคทุกท่านค่ะในการสแกนเพื่อรับของของที่ระลึกค่ะ
อ๋อโอเค ก็เป็นกิจกรรมที่ดีมากๆเลยนะคะสำหรับประชาชนจิตอาสาทั้งหลายที่อยากจะที่จะบริจาคโลหิต บางท่านอาจจะไม่สะดวกที่จะเดินทางไปที่กาชาดเอ่ยโรงพยาบาลเอ่ยธนาคารก็รับบริจาคได้สุดยอดมากๆเลยจัดถึงสามครั้งกันเลยทีเดียวนะคะกับกิจกรรมบริจาคโลหิต
ใช่
เจ็ดสิบ
เจ็ดสิบแสนซีซีนะคะค่ะ
ซีซี โอ้โหสุดยอดมากๆเลย ต้องขอขอบคุณมากๆเลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งมาแล้วเนี่ยนะคะ อิ่มท้องเหมือนกัน มีขนมด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ มีขนมน่ารักน่ารักจากทางเรานะคะมอบให้นะคะเป็นแซนด์วิชนะคะอยากให้ทุกท่านมาร่วมทานขนมของเรากันนะคะ
โอ้โห สุดยอดมากๆเลย ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดี
และวันนี้เราอยู่กับประชาชนจิตอาสา ณ สาขาหัวหินแห่งนี้กับกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ในกิจกรรม
ธนาคารกรุงเทพภาคกลางสามร่วมส่งมอบ เจ็ดสิบแสนซีซี บริจาคโลหิตต่อชีวิตทั่วไทย
เฮ้ สำหรับกิจกรรมดีๆ จิตอาสาจะพาไปไหน ติดตามได้ที่เพจโรงเรียนจิตอาสาพระราชทาน เพจศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานภาคหนึ่ง และเพจโรงเรียนนายสิบทหารบกค่ะ
ในสุดท้ายนี้ขออัญเชิญพระราชปณิธานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ประเทศชาติมั่นคงประชาชนมีความสุขแก้ไขในสิ่งผิดสืบสานในพระราชปณิธานภายใต้ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง